สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องกนิกาจ้าบาชินคอมมิวนิสต์นะฮะ ไปคลิปนี้พาไปดู อีซู 360นะผู้ชม นี่คือโฉมแรกครับ แต่ว่าแรงดีมาตั้งแต่อ้อนต่อออกครับผู้ชม 360 เต็มเปี้ยเลย ในทีมของเพชรอนันต์นะครับ เลือกใช้ตัวนี้แหละเยอะสุด แต่ก็มีลูกผสมมาเหมือนกัน โปรเจกต์ถมทะเลครับผู้ชม <laughs> ไม่ใช่นะครับ นี่คือ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับทำเป็นแก้มลิงเก็บไว้ ตอนหน้าแล้งเนี่ยฮะ น้ำก็จะมา รวมกันตรงนี้แหละ เอา มาดูพลังเขาหน่อยนึง ได้ข่าวว่าคันนี้นี่เขาแมปมาแล้วนะ จะส่งดินถึงยอดไหม ปกติแล้วทีมนี้เขาบอกว่าเอาสุดซอยนะครับ ถอยลึกท้ายหย่อนตูดเลย นี่ครับระดับน้ำครับท่วม10 ล้อนะฮะความลึกเพราะฉะนั้นนี่งานนี้พลาดไม่ได้ครับ ลมแรงเหลือเกินครับ ความแรงของลมฮะอิทธิพลพายุมาเต็มๆ หลายลูกเลยฮะพัดเข้ามา ถล่มอ่างประโคนชัยนะครับ นี่ก็เป็นลูกที่3ลูกที่4แล้วฮะ จากเมื่อก่อนแห้งแล้งนะครับตอนนี้เนี่ยเต็มเปี้ยความจุของอ่างถือได้ว่า เกิน 100% แน่นอนนะความจุ โฉมเก่าโฉมใหม่ต่างกันตรงไหน มีซี่หน้านะครับผู้ชมแต่จริงๆซี่หน้านี่มันเปลี่ยนกันได้ครับเอาดูง่ายๆครับดูที่ตัวน็อตนะฮะ10น็อตครับถ้าเป็นโฉมใหม่ รองรับแรงบิดสูงนะฮะตัว10น็อตก็เหมือนพวกรถยุโรปเลย รุ่นเก่านั้นยังเป็น8น็อตอยู่ แต่ในเรื่องของพละกำลังนี่หายสงสัยแน่นอน สำหรับตัว360นะครับไม่จะเป็นในบ่อดินหรือว่าทางเรียบ ได้รับการยอมรับจากคนใช้รถตัวจริงนะฮะ โอ้ พลังเขาดุจริงครับท่านผู้ชม กระชากมาทีนึงนี่กระโดดเลย เอามาดูตัวคอกสูงครับ คอกสูงนี่ ระยะในการยืนนะครับ อุ้ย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  เอา มันค่อยๆลงไปฮะท้ายหย่อนลงไป เนี่ยครับความมั่นใจของคอกสูงนี่มันไม่เหมือน กระบะดำดินมาตรฐานนะฮะนี่คือกระบะอเนกประสงค์ครับ เอาไว้สำหรับงานอเนกประสงค์ เรียบร้อยนะฮะถ้าแบบนี้ เอา เหมือนจะหลุดครับ มาดูครับแรงเขา หมดแล้วครับท่านผู้ชม จมขนาดนี้ครับหมดสิทธิ์ดิ้นแล้วฮะ <laughs> อย่างนี้นะครับ มาบัฟกันนะครับค่าดึงก็บอกว่าค่าดึง20 บาท มาครับเอาตัวท็อปนะครับในรุ่นใช้งานทั่วไปสำหรับคูโบต้า 108S นะครับมาดึงอีซู 360คิงกับคิงดึงกันนะครับท่านผู้ชม แต่ลมก็แรงเหลือเกิน ไม่ขยับครับท่านผู้ชม หมดที่ดึงท่านผู้ชมตะขอบานแล้วคันนี้
แต่หมดแล้วโอ้โหไปจังหวัดโอ้ยเก็บแอบคอแม่
<laughs> โบมาวะ มันบอไปหรอกไอ้ว่าดินมันขาดแล้วเรื่อง เอาครับผู้ชมครับงานนี้ ไม่รอดครับต้องให้หนุ่มโกโบริออกมายังรอนะครับรอความหวังจากโกโบริอยู่ นั่นแหละครับโบเขาทำงานแล้ว <laughs> มีแซวครับว่าวันนี้โบไม่มาเหรอ เพราะว่าโบเจ็บคอ เอาละฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้านะครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ